สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเปิดบลูทูธบนคอมพิวเตอร์นะคะ อันดับแรกค่ะ คลิกเข้าไปที่ Start นะคะ แล้วก็เข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ คลิกเข้าไปที่ PC and Device นะคะ แล้วเราก็จะเห็นคำว่า Bluetooth ค่ะ คลิกเข้าไป ตอนนี้ Bluetooth ก็กำลังค้นหาอุปกรณ์ที่จะเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะคะ นี่เจอแล้ว iMobile and Style ค่ะ ก็คลิกเข้าไป เชื่อมต่อค่ะ Pair ตอนนี้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ก็กำลังเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะคะ มาแล้ว เราก็กดตกลงบนโทรศัพท์นะคะ มันก็จะเชื่อมต่อค่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็สามารถบลูทูธเอกสาร ไม่ใช่เอกสารบลูทูธรูปภาพหรืออะไรลงไปบนโทรศัพท์ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ